ค่ะนี่ก็จะเป็นการอาบน้ำมนต์นะคะ ต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็ อาบน้ำมนต์ช้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคนนะคะ คนก็จะอาบนะคะ คนก็จะอาบเช่นกัน อ่ะแล้วก็รอหลวงตานะคะ หลวงตาก็ลูกศิษย์ลูกหามาเยอะมากนะคะ แม้กระทั่งอยู่ที่วัด บ้านตะเบกนะคะ ถือว่าเป็นวัดที่ไม่ค่อยมีใครรู้แต่ ลูกศิษย์ลูกหาจริง ๆ ก็จะรู้นะคะ แล้วก็มากันเยอะมากนะคะ มาแล้ววันนี้วันอาทิตย์ด้วย เยอะวันอาทิตย์นะคะ นี่อากาศก็เป็นใจนะคะ ไม่แดดนะคะ ไม่ร้อนนะคะ อากาศร่มเย็นอะตอนนี้รอควานแจ็คอาบก่อนให้ควานแจ็คอาบก่อนนะคะ จะได้ไปขึ้นช้างนะคะ แทนช่างเอี่ยว ตอนนี้ให้ช่างเอี่ยวดูให้ก่อนเอา เดี๋ยวเราจะอาบน้ำมนต์ก็ตามความเชื่อนะคะ ก็เหมือนอาบน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะคะ เราอาจจะคือความเชื่อเนาะของเราชาวพุทธนะคะ เราก็
ลุกเลยครับครับคนต่อไปเลยครับเชิญเลย ลุกเลยครับ เชิญเลย มาเลยครับ ทางนู้นอาบน้ำมนต์ด้วยบ่ ยังไม่ได้ถวายต้องถวายก่อนแล้วค่อยอาบ มาเลยครับ
ก่อนเอาอันนี้ก่อนบอกอ่ะ
ทางนู้นยังอาบไม่ได้ต้องถวายขันห้าก่อน มาเลยครับ หมดหรือยัง
เสร็จแล้วตัวเองคอยมาจับถ่ายให้หน่อยเด้อ ตัวเองถ่ายเสร็จตัวเองออกมาถ่ายเอ้ยอาบเสร็จอะ
ถ่ายรูปเลย
ไป
เอาเดียว
เอารอช่างเอี่ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เปลี่ยนกันขึ้นช้างเมื่อกี้นี้
รอนะ
ตัวเองมาถ่ายให้หน่อย เร็วๆมาถ่ายให้หน่อย จับเป็นไอ้นี่ไว้แล้วอันนี้เอาถ่ายแนวตั้งกดเด้อกดเอง
หนาว เสร็จแล้วครับหมดแล้วเนาะของเรา
หมดแล้วค่ะ
โอ้คน
ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นพิธี อาบน้ำมนต์นะคะ นี่ให้หลวงตาอาบน้ำมนต์ให้นะคะตามความเชื่อแล้วก็ความ สบายใจนะคะของเราชาวพุทธนะคะ ชาวพุทธประมาณนี้นะคะ FC นี่ก็ลูกศิษย์ลูกหายังอยู่อีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ ไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ โอเคค่ะ FC เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เราก็เอาการอาบน้ำมนต์นะคะ มาฝากกันนะคะ มาฝากกันโอเคค่ะ เจอกันค่ะบ๊ายบายนี่ค่ะ ต่อไปก็นี่ก็อาบน้ำมนต์คนอาบน้ำมนต์เสร็จแล้ว ช้างอาบน้ำมนต์เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็หลวงตาก็ เมตตานะคะ หลวงตาก็เมตตาเดินมารดน้ำให้นะคะรดน้ำ รดให้เพื่อที่จะให้เป็น เนี่ยค่ะสิริมงคลนะคะ แก่รถแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เดินทาง ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย มีแต่สิ่งดีๆ ประมาณนี้เลยค่ะ เครื่องใหญ่ใคร
ไม่ต้องหรอกมีคนถ่ายให้
นี่ขอจากพี่ปอ
พี่โปแกจัดการให้แล้ว
นี่ค่ะประมาณนี้ อยู่ในกระเป๋าอีนุ่น
ครั้งนี้
ตื่นแล้ว นี่ค่ะหลวงตาอยู่ค่ะหลวงตาอยู่บนรถ นี่หลวงตาก็
เก้า
หลวงตาก็เมตตานะคะเดินมา เอาวัตถุมงคลนะคะห้อยหน้ารถให้นี่
จะเรื่องก็บ้าตัวเรื่อง เบอร์สามชาติเอาสดับไปเลย เบอร์สามชาติ
ปิดปิดปิดมา
เนี่ยหลวงตาเรียบร้อยนะคะก็
ติดแต่เครื่อง
ก็จะโยกโยกนะคะทองคำอยู่ในรถนะคะนายโยกรถ มันก็จะโยกอ้าว ค่ะก็ เอาค่ะต่อไปก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะเป็นเด็กดีนะคะพลายทองคำนะคะ ก็ให้มีงานเข้าเยอะๆนะคะมีงาน วิ่งเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางทุกเส้นทางนะคะขอให้ปลอดภัย ยังเดินทางปลอดภัย ทุกเส้นทางค่ะ